ลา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 ให้วันนี้ไปเอาขนมดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธออะไรนักหนาเนี่ยในชายหาดมันเก็บไม่ออกอ่ะ เออเดี๋ยวข้าไปเอามีดนะอันในชายหาดแกะเลยอ๋อหั่นตรงนี้นะถึงจะแกะได้อ๋อ ทำอะไรอ่ะ ก็ฉีกขนมไงครับมันฉีกไม่ออกมาเดี๋ยวฉีกให้ปลิง อันตรายที่หนึ่ง พวกเราวันนี้หิวโหจริงๆเลยใช่วันนี้มากินขนมกันดีกว่า เรามีขนมเทรนด์พิเศษมาให้ ซึ่งขนมนี้เนี่ยมีชื่อว่าขนมสาหร่าย เออเธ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 ออะไรเนี่ยในชายหาด ฉันแกะไม่ออกอ่ะเลสช่วยหน่อยอืม เธอเธอเธอไปหยิบอืมมีดหน่อยซิได้เลยมาแล้วมีดอ๋อ มา มาแกะกินกันดีกว่า อ่า ทำอะไรล่ะ ผมก็ฉีกขนมไงมันแกะไม่ออกมันยากชิบหาย โอ้ยเดี๋ยวให้แม่แกะให้ทีหลังตาหลังเนี่ยก็ให้แม่ช่วยนะ ค่ะ อันตรายที่สอง <coughs> วันนี้ฉันเป็นหวัด เจดมี่เจดมี่เป็นหวัดเดี๋ยวเปิดพัดลมนะอ๋อเปิดพัดลมค่ะ อุ้ย นี่เพื่อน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  อะไรเหรออะไรเหรอมาดูตรงนี้หน่อยสิอะไรอ่ะฉันเนี่ยเอานิ้วมาแหย่ตรงพัดลมได้ ไปเรียกเพื่อนเพื่อนแล้วเฮ้ยเพื่อนเพื่อน อะไร ให้ข้ามองมีอะไรดูสิเจดมี่แหย่พัดลมได้โดยไม่ต้องกลัวอันตราย ภัยไม่น่ากลัวเนาะทรงพลังเจ๋ง อะไร มาดูสิอุ้ยประกวดการแสดงแย่นิ้วพัดลมวู้ ไปทำเลย <coughs> สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ฮะเรานะมาโชว์การแสดงแย่นิ้วในพัดลม เชิญทำเลยนะครับ หยุดเลยเฮ้ย ทำอะไรกันนะ คุณครูนกเล็กเห็นนะ ก็หนูเอานิ้วแหย่พัดลมไงแต่หนูทำได้แล้วหนูก็ให้เพื่อนๆนะ โอ้ยมันจะบาดนิ้วเดี๋ยวนิ้วหัก ใบพัดเนี่ยมันจะโดนนิ้วแล้วนิ้วน่ะเลือดออกร้องไห้กักๆเลยนะ เฮ้ยใครเลือดออกอ่ะ ไม่มีหยอกเล่นอือ ฮ่าโหยนึกว่าหยอกไป เออ เฮ้ย อันตรายที่สาม ให้ข้ามาดูหนังผีทำไมเนี่ย ข้ากลัวหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย เอ็งไม่กลัวเหรอฮะ โอ้จะกลัวทำไมครับ ผมไม่กลัวครับ เฮ้ย เฮ้ย กลัวไปหมดแล้วเฮ้ย เอ้ย กลัวแล้ว มาถึงช็อตเด็ดแล้ว
ตกครับหลุมเหลือง
เฮ้ย ปิดทำไม เลสไปจัดการ มาเลยอ้ายเปิดอ้าย ผีสิงเลย หัวใจจะวายเนี่ยเออก็ใช่นะสิ เด็กๆทำไมหนูเนี่ยเปิดไฟแล้วเนี่ยแล้วหนูอ่ะอ่าจ้องใกล้ทีวีเกินไปเนี่ยคราวหลังเนี่ยหนูเนี่ยก็เถิบโซฟาไปหน่อยเพราะว่าอยู่ใกล้แสงเนี่ยมันจะอันตรายโอ้ย แม่นกเล็กติดตั้งโซฟาไว้ตรงนี้แล้วจะมาบ่นพวกเราอีกหงุดหงิดไม่ดูหนังผีแล้วดูไปคนเองเลยเออไม่มัน เออเริ่มเบียด อะไรอะเด็กๆพวกนี้เนี่ย